วันนี้ว่าด้วยเรื่องของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับด้วยความที่ว่าตัวลำโพงชุดเก่าที่ผมมีอยู่เนี่ยฝั่งนี้เลยไม่มีเสียงเบสที่ค่อนข้างเยอะสักเท่าไหร่นะครับคือมันก็พอได้ยินอยู่บ้างแหละเสียงแหลมมันเด่นมากกว่า Deacon นะครับรุ่นอะไรเนี่ยด้านหลังเขียนว่า 05 จริงๆแล้วในเซตในชุดของเขาเนี่ยจะมีทั้งลำโพงซ้ายขวาอยู่ในกล่องเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กันครับนี่เลยยี่ห้อ ibass หรือว่าชื่อรุ่นไม่แน่ใจขายอยู่ใน Lazada เนี่ยแหละจะมีขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับมีกำลังขับอยู่ที่ 100 วัตต์ขนาดของตัวลำโพงหันให้ดูแบบนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวลวดลายสีสันมีให้เลือกด้วยกัน2สีสีดำกับออกสีน้ำตาลนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวและเลือกสีไหนก็เหมือนกันครับเสียงมันไม่ต่างกันวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแบบ RCA นะครับสายด้านหนึ่งนะครับเส้นแรกจะเป็นลักษณะเสียบ 3.5 มิลลิเมตรเข้ากับมือถือเข้ากับโน้ตบุ๊กแต่ว่าสายเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะ RCA นะครับแดงกับขาวปลายสายด้านหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันก็คือเป็นแบบนี้สายอันนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะครับ 1.8 เมตรเห็นจะได้นะครับซื้อมาปุ๊บนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีสายอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าแถมมาให้หมดแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราย้อนกลับมาหมุน volume ตรงนี้ด้านบนคือ volume ครับก็คือการปรับความดังความเบาแค่นี้ด้านล่างคือการปรับความถี่ที่จะแสดงผลออกมาเริ่มตั้งแต่ 35 Hz ไปจนถึง 120 Hz นะครับซึ่งเรียกได้ว่าย่านความถี่นี้คือความทุ้มเบสอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคถ้าเกิดว่าเป็นแดงกับขาวด้านบนเนี่ยมันก็คือ audio in ครับพอร์ตที่ไว้ต่อกับมือถือโน้ตบุ๊ก 3.5 มิลลิเมตรต่อที่แผงด้านบนแบบนี้ครับโอเคแล้วคราวนี้อีกเส้นหนึ่งเป็น audio out ถามว่าทำไมมันถึงต้องต่อ audio in กับ out ถ้าเกิดว่าเราต่อเสียงจาก iPad จากมือถือจากคอมพิวเตอร์เข้า subwoofer เพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เอาสัญญาณเสียงออกไปที่ไหนเลยเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะเสียงเบสไงแล้วเสียงแหลมเสียงกลางหายไปไหนล่ะมันเลยต้องมีการต่อ audio out แบบนี้เวลาเราปรับไอตัว volume เนี่ยก็จะเป็น volume สำหรับเสียงเบสเสียงทุ้มเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการปรับความดังของ audio out นะครับโอเคคราวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดตัวลำโพงนะครับเราก็ต้องกดสวิตช์ on แบบนี้แล้วมันจะมีไฟสีแดงขึ้นพร้อมกับอาจจะมีเสียงปึ๊กคราวนี้เราจะ input เสียงเข้าไปด้วยนี่เลยฮะ iPad หรือว่าจริงๆต่อโน้ตบุ๊กก็ได้ต่อมือถือก็ได้เพลงที่เราจะเปิดเนี่ยเอาตามตรงผมอยากเปิดเพลงตลาดมากๆเลยก็คือเพลงทั่วไปที่คุณฟังแต่พอมันเปิดแล้วมันติดลิขสิทธิ์มันอาจจะโดนดูดเสียงทิ้งแล้วคราวนี้เราจะเปิดทดลองให้คุณฟังทำไมอ่ะเราก็อาจจะต้องไปเปิดเพลงที่มันเลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับเริ่มจากนี่เลย
Okay, you ready? Well, baby, put it yours. Rock it just like that.
เอาไปไปไป เอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา อ่ะเพลงแรกสำหรับเพลงเลี่ยงลิขสิทธิ์คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นเวอร์ชัน cover ดูบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลองแกล้งที่จะปิดตัวซับวูเฟอร์นะครับให้มีเสียงเฉพาะตัวลำโพงเดิมก่อน โดยที่ลำโพงเดิมเนี่ยจริงๆก็เปิด EQ ในฝั่งของเสียงแหลมกับเสียงเบสเอาไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะลอง play ไปก่อน อันนี้เสียงที่ต่อทั้ง2ลำโพงอยู่นะ
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้แค่ข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่นสะท้านเธอทำให้ต้องเพลระวัง ตอนที่เธอบอกฉัน
คราวนี้เดี๋ยวลองปิดเสียงเบสที่มาจากลำโพงเดิม แต่ว่าเปิดซับวูเฟอร์อยู่นะอ่ะลองดู
ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่ค่าก็เพราะเรื่องราวของฉันบางว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นบางว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดีว่ากันว่าไม่เคยคุยกับฉันสักที สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูเข้าใจ
คราวนี้นะครับด้วยความที่ว่าเราเปิดตัวอย่างให้ฟังแล้วอาจจะเปิดนิดเดียวพอนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อว่าไอตัววิธีการปรับซับวูเฟอร์ด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกว่ามี volume แล้วก็เลือกความถี่ของเสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับมากปรับน้อยมันต่างกันอย่างไรเอางี้ครับเดี๋ยวผมขอ reset เป็นค่าเสียงมาตรฐานที่ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆก่อน ผมจะขอปิดเสียงเบสจากลำโพงเดิม ให้ออกเฉพาะเสียงแหลม อันนี้จะมีเฉพาะเสียงเบสที่จะปรับให้ฟังแบบค่อยๆ ปรับ วิธีง่ายๆ ผมจะปรับ volume ให้เป็น100ก่อน volume นี่ max สุดเลย แต่ว่าจะค่อยๆไล่ระดับความถี่เสียงให้คุณฟัง อันนี้นะครับคือเสียงที่ผมเนี่ยปรับความถี่เบสต่ำสุดก็คือเริ่มที่ 35 เฮิรตซ์ปรับ volume 100แล้วนะ ดูเหมือนว่าหูผมเอง ที่แบบฟังจากมนุษย์จริงๆเนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ test กันดีๆว่าเสียงเบสมันมีจริงไหมลองปิดลำโพงให้ฟังแล้วกัน อันนี้ปิดไปแล้วนะเสียงแหลมนี่ไม่มีเลยนะเหลือแต่เสียงเบสคุณลองฟังเนี่ยมีเสียงอะไรไหม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่ว่าผมเนี่ยมีไมโครโฟนติดที่ตัวใกล้ไอตัวลำโพงมากกว่ามันอาจจะได้ยินเสียงเบสนิดนึงแต่ถามว่านิดนึงเนี่ยฟังรู้เรื่องไหมแทบไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าไอ้ย่านความถี่ 35 เฮิรตซ์ที่มาเปิด 100% ก็ตามมันจะได้ยินแบบน้อยมากๆคราวนี้เดี๋ยวลองค่อยๆปรับตัวเฮิรตซ์สูงขึ้นโดยการกลับมาเปิดเสียงแหลมด้วยให้มันผสมเสียงกันโอเคค่อยๆเพิ่มเฮิรตซ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมปรับซับวูเฟอร์ให้เลือกค่าเฮิร์ตมาประมาณเที่ยงตรงนะครับก็คือ 50% ของ volume ทั้งหมดโอเคลอง play เสียงดู
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 엎은 처럼 잡혔다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에
คราวนี้อยากรู้ว่าปรับครึ่งเดียวเฮ้ยมันก็เหมือนได้ยินแว่วๆคราวนี้ลองปรับเต็มดูไหมปรับแบบสักประมาณ 80-90% ต้องบอกงี้ก่อนปรับ 100% เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวซับวูเฟอร์เนี่ยมันจะมีเสียงกระแทกและมันจะปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนใครเคาะไม้แบบเนี้ย ซึ่งมันไม่เพราะครับมันทำให้รู้สึกน่ารำคาญโอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับค่าที่ผมรู้สึกชอบที่สุดนะครับประมาณ 80% ลอง play ไปดูก่อน
나를 보며 kiss you bye 실컷 내 사랑 보여주는 가 하나 둘 셋
เอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึง โอเค
Look at you now, look at me. Look at you
คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวซับวูเฟอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงผมชอบและคราวนี้ไอตัวลำโพงเดิมอ่ะที่ผมบอกว่าเสียงเบสมันเหมือนไม่ค่อยจะมีแต่จริงๆแล้วมันมีออกมาบ้างผมจะลองปรับไอตัวลำโพงเดิมให้เบสเป็น100แหลมเป็น100ลองดู
Now look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Now look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Girl need to go and that's 100. I can take back 내 몫을 원해. Come on, come on, get up. 낚이지 마. 어쩔 수 없잖아. What's up? I'm right back. I said it, go back. Twin yeah, high tech. Let me get to you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like
เฮ้ย <laughs> ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนไหมคือเบื้องต้นเนี่ยผมทำให้คุณดูว่า1เลยไอ้ตัวลำโพงเดิมนะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะถูกใจอยู่แล้วหรือไม่ได้ถูกใจมันเลยเพราะว่าเราซื้อดอกลำโพงเล็กมากไปหรือว่าโปรไฟล์เสียงของมันเน้นไปทางแหลมหรือกลางมากกว่าเสียงเบสมันหายไปตัวซับวูเฟอร์เนี่ยมันจะช่วยเข้ามาเสริมย่านเสียงนั้นๆที่คุณอาจจะอยากได้ความสะเทือนซึ่งมันก็อยู่ในย่านเสียงต่ำซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดตาราง EQ ขึ้นมาคุณจะเห็นว่าเวลาเราปรับตั้งค่าจากมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเริ่มที่ประมาณ 50 เฮิร์ตซ์หรือว่า 100 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปแต่ว่าจริงๆเนี่ยลำโพงเนี่ยมันรับได้ตั้งแต่ 35 เฮิร์ตซ์เลยนะซึ่งผมลองทดลองให้คุณดูแล้วว่าค่า 35 เฮิร์ตซ์เปิด 100% เนี่ยมันแทบไม่ได้ยินการแสดงผลออกมาเลยถ้าให้ดีที่สุดนะครับผมแนะนำว่าก่อนที่เสียงมันจะไปถึงซับวูเฟอร์รุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นอื่นไม่รู้ คุณควรมีตัว Equalizer ที่สามารถเร่งย่านต่ำๆได้ ปรับ 35 Hz เหมือนเดิม แต่ volume เนี่ยเร่งขึ้นมาอีก คุณจะได้ความต่ำความสั่นสะเทือนที่มันถูกใจมากกว่านี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อารมณ์รถแห่ทำไมผมต้อง reference รถแห่วะ การฟังเพลงที่มาจากรถแห่เนี่ยเขาจะมีการทำเสียงให้มันรู้สึกว่ามันกระแทกใจเยอะเป็นพิเศษอ่ะ คือคุณลงไปยืนในงานแล้วมันจะปึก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 กระจกบ้านข้างๆแทบแตก คุณจะต้องปรับแต่งเสียงมัน ซึ่งเสียงที่มันมาจาก iPad อ่ะ มันมาเป็น original ครับ คือต้นไฟล์เสียงเป็นยังไง แสดงผลเป็นอย่างนั้น ซึ่งไอตัวภาคขยายเสียงของ Subwoofer รุ่นนี้เนี่ย มันไม่ได้สามารถปรับแต่งได้เยอะเท่าไหร่ อันนี้ผม test ให้ดูในเวอร์ชั่นซื้อแค่ sub มาช่วยได้ไหม อย่าลืมนะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่าบาท ราคาถือว่าไม่แพงครับ แลกมากับย่านเสียงที่คุณถูกใจ อรรถรสในการฟังเพลงมันสนุกมากขึ้นนะครับ ข้อเสียของ Subwoofer รุ่นนี้คือจริง ๆ แล้วมันปรับ volume ได้100นะครับ EQ สูงสุดเท่าไหร่เมื่อกี้ 120 Hz อะไรของเขาอะถ้าเกิดว่าเราปรับ 100%ทั้ง 2 คำสั่งเนี้ยลำโพงมันเหมือนมันรับไม่ไหวครับ ตัว Subwoofer เองมันจะมีการกระแทกมากกว่าปกติ และเสียงมันจะเหมือนเป็นพลาสติกแกะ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 อยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปปรับใช้ก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับว่าความแน่นของมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 70-80%แค่นั้น แต่ถือว่าดีกว่าเดิมมากครับ ในหน้า Lazada เนี่ยเอาตามตรงนะ ผมก็ไม่ได้รับเงินมาจากไอ้ลำโพงแบรนด์นี้หรอก ผมแค่แบบว่าอยากได้ลำโพงซับวูเฟอร์สักตัวหนึ่งราคา1,000อะไรเงี้ย แล้วผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์กันไว้อะหลายคนก็ชมนะว่าเสียงดีจริงๆ พอผมอ่านนะผมก็มั่นใจว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนี่หว่า พอมาลองปุ๊บเฮ้ยมันดี แต่ว่าไอ้คำว่าจริงๆนี่หว่าเนี่ยอาจจะแบบว่า ขีดค่าไปนิดนึง <laughs> คือมันพอใช้ได้ ย้ายห้องไปก็อาจจะรู้สึกอีกแบบนึง ห้องเล็กลงก็อาจจะรู้สึกอีกแบบนึง เอางี้ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตผมเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอที่เป็นช่องคอมเมนต์ละกันนะครับ ใครอยากสั่งซื้อก็ใน Lazada ผมแปะลิงก์ไว้แล้วไปซื้อตามกันได้ เพราะว่าผม test แล้วเป็นแบบนี้ ใครไปซื้อจากที่อื่นหน้าตาเหมือนกัน ซื้อไปอาจจะไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าผมซื้อที่ไหนผมแปะลิงก์ที่นั่น โอเค วันนี้เราก็ต้องทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ครับ เปิดอีกสักเพลงแล้วกัน
ทุกวันนี้ฉัน รู้สึก อยู่ท้ายขบวนรถไฟ เร็วสักแค่ไหน ตามไม่เคยทัน ยิ่งเดินทางไกล เท่าไร ยิ่งเห็นว่าเขายังอยู่ แต่ใจเธอ ยังอยู่ในนั้น จะผ่านพ้นไปนานเท่าไรแต่ รับรู้ดี เขายังคงเป็นทุกสิ่งที่เธอมีบางครั้ง ใจอยากยอมแพ้ แต่ฉันลองอีกสักครั้ง โปรดฟังหน่อยได้ไหมสิ่งเดียวที่ขอ ร้อง ต่อจากนี้ไป
ที่ผ่านมาแค่โกหก อยู่สงสารและทำให้มันจบที่เธอทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน เธอก็รู้ว่าแม่งไม่ใช่เรื่องจริง การที่โดนเธอเสแสร้งมันแย่กว่าถูกเธอทิ้ง อยู่เธอโกหกจนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริงสักดีกว่า ที่ผ่านมาแค่โกหก อยู่สงสารและ